เอาบ้านนี่คือจ้างแม่บ้านเฒ่าแท้ เฒ่าๆแบบนี้เฮ็ดงานได้อยู่ติ
โอ๊ย เสียเวลา ยายจะหลบไปดู ขวางทาง
พวกหนูสามคนมาเฮ็ดหยัง
มาสมัครเป็นลูกสะใภ้คุณนายบ้านนี้ เพิ่นประกาศหาลูกสะใภ้ต่อไปนี่เจ้าก็ต้องมารับใช้หนูนี่ล่ะ เจ้านะควรไหวหนูไว้นะ
เธอมั่นใจได้จั่งใดว่าเขาสิเลือกเธอ เขาต้องเลือกฉันจ้า
เลือกฉันจ้ะ พวกเธอสองคนงามสู้ฉันบ่ได้ดอก
พวกเธอเซาเพ้อฝันได้แล้ว เขาต้องเลือกฉัน เพราะฉันเจอแม่เขานะ ฉันก็สิไหวเขางามๆ เอาใจเขาทุกอย่าง มีติที่เขาสิบ่เลือกฉัน
พวกหนูสิมาเถียงกันเฮ็ดหยัง เข้าไปก็สิรู้เองล่ะ ว่าผู้ใดสิเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้
ให้ขอความคิดเห็นจากเจ้าบ่ทราบ เป็นแค่คนใส่นะอย่าสะเอออย่างมาเว้านำ ให้มันรู้แน่ว่าไผเป็นไผ
เออบ่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย
นี่ พวกเธอสองคนสิเข้าไปบ่ ถ้าสิเข้าก็ฟ้าวเข้าไปแหม่ สิมายืนอีหยังให้มันเสียเวลา ยินเว้ากับแม่บ้านอยู่ได้
หนูสิเฮ็ดหยังน่ะ
บอกแล้วแม่นบ่ว่าเป็นแค่คนใช้อย่าสอนเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของฉัน มีหน้าที่เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดไป ถ้าไม่ยุ่งเรื่องของฉันหลาย ต่อไปสิบ่มีงานเฮ็ดเดะ
ยาย อันนี้แม่นเงินยายบ่จ้า
แม่นเงินของยายเอง สงสัยยายเฮ็ดตกไว้
จ้า
หนูคือเป็นคนดีแท้ แล้วหนูมาเฮ็ดหยังบ้านหลังนี้ล่ะ
หนูมาสมัครเป็นลูกสะใภ้ตามประกาศนั่นล่ะจ้า หนูเห็นว่ามีคนมาสมัครคือกัน หนูเลยอยากลองเบิ่ง มันก็คงบ่เสียหายอิหยัง
แล้วถ้าเขาบ่เรียกหนูเด้สิบ่มาเสียเที่ยวติ
บ่ดอกจ้า คนเฮาถ้ามันเป็นคู่กัน จั่งใดมันก็ต้องคู่กันอยู่ดี ถ้าหนูเป็นคู่กับเขา จั่งใดเขาก็เลือกหนูจ้า แต่ถ้าบ่แม่นหนูก็ยอมรับ
แต่ยายว่าหนูเป็นคู่ของเขาเด้
จ้า ขอบคุณจ้า จั่งซั้นหนูไปก่อนเด้อ
สภาพนี้เบิ่งก็รู้แล้วว่าผู้ใดสิได้ สวัสดีจ้า ยินดีที่ได้เจอเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาตามประกาศของแม่ผมมื้อนี้ ผมดีใจที่ทุกคนอยากสมัครมาเป็นภรรยาผม แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ คนคนนั้นมีแค่คนเดียว
แล้วคุณสิเลือกผู้ใดล่ะจ้า
เรื่องนี้ผมให้แม่เป็นคนตัดสินใจครับ แล้วแม่ผมก็ได้ทดสอบเรียบร้อยแล้วว่าไผเหมาะสมที่สิมาเป็นลูกสะใภ้ ผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณปอครับ
เดี๋ยวเด้อ คุณไปทดสอบอีหยัง ฉันคือบ่รู้เรื่อง แล้วเอาอีหยังมาวัด เอาตาใดเลือกว่าอีนี่เหมาะสม
ตาฉันน่ะเลือกอะ
นี่มันคนรับใช้นี่
นี่แม่ผมครับ
ฮะ แม่คุณ คนที่ประกาศรับสมัครลูกสะใภ้นั่นติ
แม่น ฉันนี่ล่ะเป็นคนรับสมัคร และฉันก็ได้ทดสอบจิตใจของคนที่สิมาเป็นลูกสะใภ้ไปแล้ว ซึ่งพวกเธอบ่เหมาะสม นิสัยบ่ดี มักดูถูกคนอื่น แถมยังบ่ซื่อสัตย์อีก เอาท้องอย่างขึ้นมา
จ้าจ้าคืนก็ได้ เลือกอีหยัง เอาอีหยังมาวัด บ้าบออีนี่มันดีหม่องใด งามกับบ่งาม เป็นหน้าเป็นตาให้วงตระกูลบ่ได้ดอก ฉันงามก็ตั้งบักหลายคือบ่เลือก
เออ งามสู้ฉันก็บ่ได้ หุ่นก็บ่ดีส่ำฉัน โตก็เตี้ยๆน้อยๆ
ฉันไม่ได้เลือกจากหุ่นจากรูปร่างหน้าตา ฉันเลือกจากสันดาน ซึ่งพวกเธอบ่ผ่าน หน้าตาดี หุ่นดีซื่อๆแต่สันดานบ่ผ่าน ฉันก็บ่เอาบ่เหมาะสมกับลูกชายฉัน ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
โอ้ย ซุมตาต่ำเอ้ย
เออ คือหนู
หนูนั่นล่ะ คนที่เหมาะสมที่สุดแล้ว